ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OZone นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สะพานปลาหัวหินนะครับ มีคนตกเต็มเลย ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ
ตรงไหน
มืดมาแล้วจ้า
น่าจะนิ่งกว่านะ อันนี้นิ่งกว่า
อืม
ครับตอนเรามาถึงนี่ก็ฟ้าครึ้มมาเลยนะครับผม
เดี๋ยวเราลองลองตีจิกดูก่อนนะครับ คนมาตกเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เขาเริ่มทยอยกลับกันหมดแล้วฝนจะมา แต่เราไม่ยอมกลับครับเราจะเอา ต่อ
ครับจากที่ดูรีวิวมานะครับ รู้สึกว่าที่นี่ตอนวันเสาร์อาทิตย์รู้สึกจะมี เป็นตลาดนัดด้วยนะครับ บนสะพานเนี่ยครับ
ตั้งนี่ก็ได้นะ
ตอนนี้เมฆก็หนามากเลยนะครับ คนก็ทยอยเริ่มหนีกลับกันหมดแล้ว แต่เรายังดื้ออยู่นะครับผม
นิ่งเลยใช่ไหม
ใช่ เงียบเลย
งั้นก็ตีไปสักสามสี่ไม้ก่อน
อืม หรือไม่ก็เดี๋ยวอาจจะลองเป็น เปลี่ยนเป็นตกกุ้งก็ได้ เอ้ย อาจจะลองเปลี่ยนเป็นตกหมึกดูนะ ใส่เครื่องใส่เสื้อตกกุ้งมาไงพูดผิดเลย เอาแล้วฝนลงแล้วครับ
เอาแล้วบรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ครับตอนนี้
อืม ครับตอนนี้ก็โดนฝนไล่นะครับ ก็เดี๋ยว ขอไปหลบฝนก่อนแล้วเดี๋ยวฝนหยุดมืดๆค่อยออกมาตกใหม่นะครับผม ไป ฝน มืดตึ๊บเลย ครับก็เกือบหลบไม่ทันนะครับฝน ลงมากระทันหันเลยจากนักตกปลากลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วตอนนี้ โอ้ยมีหยดอีก
<laughs> หยดครับโอ้ย เอาเรื่อง เดี๋ยวไว้ไปใหม่ รอฝนหยุดก่อนนะครับ
ครับก็ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับทีแรกก็ คิดว่าเขาจะเปิดไฟให้นะครับเพราะว่าทีแรกเขาบอกว่าจะเปิดตอนสองทุ่ม แต่พอถามไปถามมาเขาบอกว่าเขาไม่เปิดแล้ว <laughs> ก็เลยเดี๋ยวต้องหา อาจจะต้องย้ายไปตรงที่เขามีไฟนะครับสว่างสว่างกว่านี้หน่อยไปเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกัน
อืม โอเค ไปไปทางนู้นดีกว่ามีเปิดไฟอยู่สองดวง <laughs> ตอนนี้ไม่เปิดเลยมืดตึ๊บเลย ไป มาแล้วนะครับมาตรงที่มีไฟดีกว่าเอาตรงไหนดี
เดี๋ยวลองดูตรงนี้เพราะเขาเขาตกกันเต็มแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวลองดูตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
อ๋อ
Work ไหม
ไม่รู้อ่ะ เขาข้ามไม่ตกข้างบนกัน
อ๋อข้ามเป็นตกที่โป๊ะกัน
อืม ข้ามไหม
ไหนอันตรายหรือเปล่า
ไกลอยู่
ไกลอยู่
เออ
อย่าเลยอย่าเสี่ยง <laughs> ทางนี้ดีกว่า
ครับเดี๋ยวเราลองเวียงตรงนี้ดูนะครับ เดี๋ยวเป็นตกหมึกใช้เหยื่อโยง
<laughs>
ไม่รู้จะตกอะไรแล้ว ลืมไปแล้วด้วยตรงไง
อะไรเนี่ย
ลองหลายอย่างจัด
วันนี้ตีไปกี่อย่างเนี่ย ตีไปหลายอย่างมากครับแต่ทีนี้ด้วย ตอนแรกเราคิดว่าเออดูจากรีวิวมีไฟเราก็เลยลืมไม่ได้เตรียมไฟมา พลาดเลย
ก็ส่วนใหญ่คนที่มาตกที่นี่นะครับ เขาก็จะพก เป็นไฟล่อหมึกกันมาคนละดวงเลยนะครับ
แม่งนะ
ที่เห็นเป็นแสงเขียวๆตรงสะพานนะครับ
location สวยอยู่นะ
ลอง
เอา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 
ไม่ใช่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 
เอา
อะไรไม่รู้
อะอะไรอะไร
อะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้
อุ๊ย
อะไรไม่รู้จะทำให้ได้ได้เสียว
โอเค
ครับ ดูครับอะไรครับ
ถุง
อ้าวอ้าวอ้าวถุง
อืม
<laughs> อุ้ยปลาหมึก
เอ้ยไม่ใช่ถุง
อะไรอะ
อวนหรืออะไรสักอย่าง
อวน
อืม
โอ้พอได้เสียวครับ <laughs>
ก็เงียบมากเลยนะครับ ไม่โดนอะไรเลย
ครับก็วันนี้คงต้องยอมแพ้แล้วครับ วันนี้ก็มืดพอสมควรละ อ่า คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ฝากกดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ